สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมสปายคร๊าฟ Channel นะครับเมื่อนี้ผมก็จะมาให้แนวทางฮานอย คือเก่านะครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไป2มื้อนะครับเนาะ ผมก็ไปทำธุระมาเนาะ ไปทำธุระติดธุระมา2มื้อมื้อนี้ก็ เคลียร์ธุระเสร็จแล้วก็เลยรีบนะครับ มาเฮ็ดแนวทางแล้วก็รีบเอามาให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเนาะ เอาละครับมาฟังแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 นะครับ ฮานอยพิเศษมื้อนี้อยากจะ หลายคู่จักหน่อยเด้อพี่น้องคันบ่มักตัวใดก็ตัดเอาเด้อครับ ฮานอยพิเศษนะครับ2ตัว51 52 53 55 40 41 42 44ฟังอีกครั้งนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ2ตัว51 52 53 55 40 41 42 44นะครับ จับกันได้8คู่นะครับบ่มักตัวใดก็ตัดออกนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมมักมื้อนี้ผมมักเลขเบิ้ลนะครับ55กับ44นะครับ คันบ่มักก็ ตัดออกได้นะครับมักตัวใดก็ เน้นตัวนั้นเอาก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้อง ตามผมเบิดเนาะผมเอามาเพื่อเป็นแนวทางให้ซื่อๆนะครับ เพราะเพื่อได้เลือกครับ เอาละครับต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ2ตัวนะครับ95 94 93 92 22 23 24 25นะครับฟังอีกครั้งนะครับฮานอยปกติ2ตัว95 94 93 92 22 23 24 25นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเน้นนะครับ2ตัวเน้น ผมมักนะครับมื้อนี้ฮานอยปกติผมมัก95กับ22นะครับ95กับ22นะครับมื้อนี้ผมมักเลขเบิ้ลเป็นพิเศษครับ เอาละครับต่อไปเป็น ฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอย VIP ซึ่ง ผมเฮ็ดมานี่ เขายากที่สุดเลยนะครับ มื้อนี้ก็ต้องตามต่อกันครับว่าสิเขาบ่เขาเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องเอาละครับ2ตัวมื้อนี้ ฮานอย VP นะครับ2ตัวนะครับ11 15 16 17 50 52 53 54ฟังอีกครั้งนะครับฮานอย VP นะครับ2ตัวนะครับ 11 15 16 17 50 52 53 54เน้นนะครับตัวเน้นผมให้11กับ15นะครับมื้อนี้ก็บอกคือเก่าครับว่ามักเลขเบิ้ลเป็นพิเศษครับผมคิดว่าต้องมีสักน้อยใดกับน้อยหนึ่งนะครับเลขเบิ้ลมามื้อนี้นะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 นะครับเนาะ ก็ในจากลากันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสปายคร๊าฟ Channel ด้วยเด้อครับเด้อพี่ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับเนาะ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีอย่างหลายนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ